การทดลองเรื่อง จำลองการเกิดและจำลองลักษณะแหล่งกักเก็บน้ำบาดาล อุปกรณ์การทดลอง กล่องพลาสติกใส หนึ่งใบ ดินเหนียว สี่พัน ถึง ห้าพัน กรัม ทราย สองพันห้าร้อย กรัม ดินสอ หนึ่งแท่ง หลอดกาแฟชนิดใส ยาวประมาณ สี่ เซนติเมตร หนึ่งอัน สีผสมอาหาร ฝักบัวรดน้ำพร้อมบรรจุน้ำ หนึ่งอัน วิธีการทดลอง นำดินเหนียวและทรายมาสร้างแบบจำลองลักษณะแหล่งกักเก็บน้ำบาดาลลงในกล่องพลาสติกใส ดังภาพ บริเวณเนินดินด้านต่ำ ก่อนที่จะเสียบหลอดกาแฟ ให้ใช้ดินสอเสียบนำร่องไปก่อน ให้นำหลอดกาแฟชนิดใสเสียบลงไปในแนวดิ่ง ผ่านชั้นดินเหนียวลงไปอยู่ที่บริเวณกึ่งกลางของชั้นทรายชั้นที่สอง และให้ระดับปลายด้านบนของหลอดกาแฟอยู่ต่ำกว่าระดับบนสุดของเนินดินด้านสูง นำสีผสมอาหารผสมกับน้ำในฝักบัวรดน้ำ และนำมาพรมลงที่กล่องพลาสติกให้ทั่ว สังเกตระดับน้ำที่ค่อยๆไหลซึมลงไปในชั้นทราย และในหลอดกาแฟ ให้พรมน้ำจนกระทั่งมีน้ำล้นออกมาจากปลายของหลอดกาแฟ และบันทึกผลการทำกิจกรรม ผลการทดลอง ระดับน้ำจะค่อยๆไหลซึมลงไปในชั้นทราย และระดับน้ำในหลอดกาแฟจะค่อยๆเพิ่มขึ้น และจะค่อยๆไหลล้นออกจากหลอดกาแฟ สรุปผลการทดลอง น้ำที่ไหลซึมเข้าสู่ชั้นทราย เปรียบเสมือนน้ำผิวดินที่ค่อยๆไหลซึมลงสู่ใต้ดิน น้ำที่ไหลซึมลงสู่ใต้ดินส่วนแรก จะไหลซึมอยู่ตามช่องว่างระหว่างเม็ดดิน เรียกว่าน้ำในดิน ซึ่งมีปริมาณน้อยมาก ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ น้ำส่วนที่เหลือจากที่ดินดูดซับไว้ จะไหลซึมในระดับลึกลงต่อไปอีก สุดท้ายจะไปถูกกักเก็บไว้ตามช่องว่างระหว่างตะกอนหรือตามรอยแตก รอยแยก ที่อยู่ต่อเนื่องกันของหิน ชั้นหินหรือชั้นตะกอน จนกระทั่งแหล่งกักเก็บน้ำดังกล่าว อิ่มตัวด้วยน้ำ เรียกน้ำที่ถูกกักเก็บไว้นี้ว่า น้ำบาดาล